ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะโอเคนะวันนี้เราก็จะมา สอนนะวิธีผ่าน map ลับในเกมนี้นะหรือว่าด่านลับนั่นแหละนะฮะซึ่งหลายคนอาจจะงงว่ามันคือด่านอะไรนะเพราะว่าผมก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่คนเยอะนะที่จะรู้จักด่านลับของเกมนี้นะฮะก็คือ มันจะเป็นด่านลับที่อธิบายง่ายๆนะฮะก็คือ การที่มันเป็นด่านที่ทั้งฉากมีแต่สีเขียวนะและซอมบี้ก็จะเดินตรงนะฮะก็คือตรงแบบไม่มีทางเดินบอกเราด้วยนะแต่ว่ามันตรงนะฮะแล้วก็ เราสามารถวางตัวได้ตรงไหนก็ได้ในแมปเลยนะฮะตามใจเราเลยนะฮะก็ เป็นอะไรที่เหมือนจะง่ายนะฟังดูแต่ว่ามันค่อนข้างจะยากนะเพราะว่า มันเดินตรงเลยนะสำหรับ monster คือไม่มีการเลี้ยวอะไรเลยนะมันก็จะ เป็นไปได้ยากในการฆ่าบอสหน่อยนะฮะแต่ว่าเราก็สามารถยังผ่านได้อยู่นะครับโอเคนะก็ตัวที่เราจะใช้นะมี 5 ตัวด้วยกันนะในการสอนครั้งนี้นะซึ่งมันจะมีตัวที่ภาพไม่โหลดนะซึ่ง มันไม่ใช่ตัวที่เราใช้นะก็ไม่ต้องไปสนมันก็ได้นะมันบั๊กนะโอเคนะก็ ตัวแรกนะที่เราจะต้องใช้ แน่ๆเลยนะนั่นก็คือไมล่านะซึ่งไมล่าตัวนี้ก็คือ นี่ฮะไมล่า Heart of Gold นะฮะก็ซื้อได้ด้วยราคา 8,000 ทองนะฮะ แล้วก็ตัวต่อไปนะฮะนั่นก็คือ บีคอนนะฮะซึ่งบีคอนนี้ผมใส่ skin มานะฮะก็คือเป็นบีคอนอันนี้นะฮะซึ่งผมใส่ skin มาก็เลยกลายเป็นสีทองนะฮะแล้วก็ ตัวต่อไปนะนั่นก็คือฟาร์มนะฮะซึ่งฟาร์มอันนี้ผมก็ใส่ skin เหมือนกันนะฮะก็จะเป็นฟาร์มอันนี้นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเขาเรียกว่า sniper นะเอท่าของเรานะฮะอดีตลูก GM ของเรานะที่โดน nerf จนตอนนี้เขาเรียกว่าประสิทธิภาพต่ำลงมากๆนะแต่ว่าก็ยัง มีประสิทธิภาพในการใช้งานอยู่พอสมควรนะแต่ว่าไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะแต่ก็ใช้ได้นะฮะก็ เป็นตัวยิงระยะไกลที่ยิงรัวมากๆนะก็เหมาะกับงานนี้มากเลยนะในงานที่ เราต้องใช้ระยะยิงเยอะๆนะฮะเพราะว่ามันเดินตรงแล้วมันเดินไวนะฮะ แล้วก็ตัวต่อไปจะเอาเป็นตัวอะไรก็ได้นะฮะแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะแต่ว่า ผมจะเล่นเป็น ตัวเขาเรียกว่าไอแคทละกันนะเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานนะฮะก็คือ เราสามารถไปประยุกต์ใช้กันแบบนั้นได้นะก็คือเอาไปช่วยไมล่ายิงนะฮะหรือคุณจะเอาตัวระเบิดไปเป็นตัวเปิดเกมก็ได้นะฮะก็ แล้วแต่กันเลยนะฮะแต่ผมจะเอา iCat อย่างนี้ไปนะโอเคนะก็เซตของเรามีประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ซึ่งผมก็ ไปเปลี่ยนอวตารมานิดหน่อยนะก็มาเปลี่ยนชั่วคราวนะเดี๋ยวสักพักคงเปลี่ยนกลับแล้วนะเพราะว่า ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะใช้อวตารเดิมแล้วเบื่อนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับวิธีการ สำหรับเซตในการที่เราต้องใช้นะครับโอเคนะก็วิธีการเข้า map นะนั่นก็คือเรามากด setting ตรงนี้นะฮะแล้วก็กด redeem นะฮะแล้วก็ใส่โค้ดไปนะฮะ B ตัวใหญ่นะฮะ B พิมพ์ใหญ่นะฮะแล้วก็ ALLS นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับโค้ดที่จะเข้าไปนะแล้วก็กดขวาล่างเพื่อเข้าไปเลยนะผมบอกก่อนนะว่า ด่านพิเศษด่านนี้นะฮะคือมันจะเป็นการปรับโหมด hard ให้เราในตัวเลยนะมันจะให้เราไปอยู่ในโหมด hard นะฮะก็ เรากดเข้าไปเลยนะฮะ นี่ฮะข้อความมันจะบอกว่ามึงทำอะไรของมึงนู่นนี่นั่นนะฮะก็ ช่างหัวมันนะฮะแล้วก็เราก็เข้าไปเลยนะฮะโอเคนะซึ่งขั้นแรกนะฮะก็จะเห็นแต่ว่าทางออกอยู่นู้นทางเข้าอยู่นี้นะฮะก็ให้ซอมบี้เดินมาก่อนแล้วเราก็เตรียมวาง sniper ให้มันตรงแนวเดินกับซอมบี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดเราวางก่อนมันจะหลอกตานะคือมันจะแบบ มันเหมือนว่าจะได้อะแต่ว่ามันก็ไม่ตรงนะฮะก็เราต้องมาวางกันอย่างนี้ให้ซอมบี้มันเดินมาแล้วเราก็กะระยะวางนะฮะก็จะสังเกตได้ว่าทางเดินมันโคตรยาวเลยนะฮะก็ ระหว่างนี้เราก็รอต่อไปนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะขายเอท่าทิ้งนะฮะในต้นเกมแล้วเราก็จะวางไมล่านะฮะ เพราะว่าตัวคุณเธอไม่เก่งเลยนะในต้นเกมคุณเธอทำหลุดเพียบเลย ก็ต้องระวังนะฮะก็คือต้องรีบขายนะถ้าเกิดถึงเวลาไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่อิบอายเอาได้นะฮะก็โอเคนะก็ รอต่อไปนะฮะกดข้ามไปได้เลยนะฮะ แล้วก็รออีกเวฟหนึ่งนะฮะก็มันก็จะลุ้นระทึกหัวใจหน่อยนะฮะ ก็ไมล่าเราจะวางตรงไหนของแมปก็ได้นะฮะ ซึ่งช่วงนี้ผมค่อนข้างจะงานเยอะพอสมควรเลยนะสำหรับเกมนี้โอเคนะวางไมล่าด่วนๆเลยนะฮะแล้วก็ ถ้ายัดตังได้ก็ยัดไปเลยนะฮะแต่ว่ายังยัดไม่ได้จะสังเกตได้ว่าทางเดินมันยาวประมาณ8 เมตรนะฮะก็ยาวมากๆนะตรงนี้คือทางออกนะตรงนี้เป็นจุดขาวๆจุดเล็กๆนะฮะก็ มันโคตรยาวเลยนะก็ทำให้ไมล่าเรามีประสิทธิภาพในการทำงานสูงมากนะเพราะว่า มันระยะเยอะนะโอเคนะเรารีบๆข้ามไปได้เลยนะเราจะข้ามจนไมล่าเลเวล3นะฮะเพราะว่าเลเวล3คุณเธอจะสามารถยิงกระสุนสะท้อนได้แล้วนะก็ให้ไปถึงตรงนั้นนะฮะแล้วเราก็จะเริ่ม ทำฟาร์มกันนะฮะเราจะเป็นจรชาวไร่กันนะฮะก็นี่ฮะทางออกคือเป็นจุดขาวๆตรงนี้ทางเข้าเป็นจุดขาวๆแล้วก็ทางออกอยู่นู่นเลยฮะ เนี่ยดูดิมันเดินไปกี่เมตรอะซอมบี้อะเดินไปกี่กิโลเนี่ย เราข้ามไม่ได้เลยนะเพราะว่าไมล่าเราค่อนข้างจะ มีระยะยิงเยอะอยู่แล้วนะฮะเราสามารถป้องกันได้แน่นอนนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมกดยัดตังมาเข้าให้ไมล่านะฮะเพื่อที่จะ อัพเวลของคุณเธอนะฮะ กดข้ามไปได้เลยนะแล้วก็ยัดตังไปเลยนะฮะเรียบร้อยนะทีนี้คุณเธอก็จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันสูงมากๆนะฮะ ก็คือจะสังเกตได้ว่าซอมบี้หายไป เป็นแถวเลยนะก็ ระหว่างนี้ก็รอทำฟาร์มได้เลยนะเสียง sniper โคตรดังเลยนะก็ไม่รู้ว่าทำไมมันดังจังนะระเบิดมันยังเบากว่าอีก คือ sniper ดังกว่าระเบิดคืออะไรวะ ก็รอมันเคลียร์จบก่อนก็ได้นะเพื่อความชัวร์นะฮะแล้วก็ วางฟาร์มตรงไหนก็ได้นะผมว่าผมแนะนำให้วางใกล้ๆนะฮะใกล้ๆกับจุดที่เราจะวางแนวป้องกันนะฮะก็ใกล้ๆกับทางเดินซอมบี้นั่นแหละ แค่มันไม่ต้องไปใกล้มากก็พอนะแค่มันพอกดได้พอเห็นได้ง่ายๆซึ่งอาจจะแหลกหน่อย ก็ให้เรากดอัพมา1เวลนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะวางฟาร์มใหม่ต่ออีกเลยนะก็กระตุกนะตอนนี้โอเคขอบคุณมากนะ Roblox โอเคนะเมื่อกี้เสียงโอ้โห ปังปังปังเลยนะเมื่อกี้ โอเคนะ ก็จะสังเกตได้ว่าซอมบี้ตายเรียบเลยนะ แล้วก็เสียงรถมานะโอเคนะก็ ตอนนี้ไมล่าเราเก่งมากๆนะตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าแทบจะหลักสูตรเดียวกับอัลฟาโรสเลยนะฮะก็ ที่เราใช้ตัวเดียวผ่านนะก็คือมันไมล่ามันอยู่นานมากนะก็ ให้เราทำฟาร์มได้ง่ายๆเลยนะฮะ โอเคนะก็ ตัวเร็วมันวิ่งไปก็ไม่เท่าไหร่ฮะก็ยังไม่ใช่ปัญหาของเรามากนะฮะ ก็อาจจะเป็นปัญหานะฮะก็ได้อยู่แต่ก็ได้อยู่ แหละ โอเคนะก็ หลังจากที่เราวางมา2ฟาร์มแล้วก็อัพเป็นเลเวล1เรียบร้อยนะฮะก็แนะนำให้เรามานั่งวางเอท่ากันเลยนะฮะเอท่าจะต้องมาช่วยแล้วนะตอนนี้เพราะว่าไมล่าเรากันไม่ค่อยอยู่นะฮะ ก็กดไปเลยนะฮะแล้วก็รอซอมบี้มันเดินมาก่อนนะฮะก็ตั้งเว้นห่างประมาณนี้นะแล้วก็ให้มันตรงกับซอมบี้นะฮะแล้วก็อัปเกรดคุณเธอเลยนะฮะก็ ตอนนี้ไมล่าเราทำงานได้ดีแล้วนะฮะก็เรียบร้อย ตอนนี้ก็ กดข้าม wave นะแล้วก็อัพเอท่าไปจนถึงประมาณ เลเวล2ก็เพียงพอนะฮะก็เดี๋ยวเราก็จะไปอัพต่อไปทำฟาร์มมันต่อนะฮะเพื่อที่จะคือเอท่ามาช่วยเขาเรียกว่าป้องกันเฉยๆนะซึ่ง อนาคตเราอาจจะขายคุณเธอทิ้งอีกรอบนะเพื่อที่จะถอยหลังนะเพราะว่าเราวางชิดไปนะ เพราะว่าอนาคตถ้าเกิดมันอัพโดนอัพเกรดเยอะๆเนี่ยมันจะระยะไกลเกินไปนะก็คือมันจะเกินทางออกซอมบี้นะมันจะเลยเอานะก็ต้องถอยให้มันคุ้มนะฮะ เอาจริงไม่ต้องถอยก็ได้นะเพราะว่าคือสูตรนี้มันค่อนข้างจะบอสตายโคตรเร็วเลยนะคือเกือบจะตายหน้าฐานเนี่ย คือเราไม่ต้องถอยก็ได้แล้วแต่ ซึ่งถ้าเกิดคุณเอาตัวระเบิดมานะฮะเอามาแทนไอแคทนะคุณก็ไปวางต้นเกมแทนเอท่าเมื่อกี้นะฮะก็แล้วก็ขายทิ้งแล้วก็วางไมล่าเปลี่ยนสลับกันนะฮะก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็ให้ระวังฟาร์มเลเวลแล้วก็อัพ1เวลไป8ฟาร์มนะฮะก็ จะใช้เยอะนะฮะสำหรับงานนี้ซึ่งถ้าเกิดใครแหลก ก็ใช้แค่8เฉยๆก็ได้นะฮะ ก็คือใช้8แล้วก็อัพจนเต็มอ่ะหรือไม่ก็อัพจนแบบ มันเวล3อ่ะ ก็ค่อยเขาเรียกว่าไปวางตัวเพิ่มได้ฮะ ซึ่งตอนนี้เราชิลมากๆนะฮะ แต่ก็อาจจะเริ่มไม่ชิลสักเท่าไหร่นะฮะ โอเคนะ ซึ่งแหลกนะฮะแหลกแหละ โอเคนะ ซึ่งตอนนี้แนวป้องกันเราดีมากๆฮะ โอเคนะ ส่วน จะ wave 20 แล้วนะฮะ ก็ให้ทุกคนมาเตรียมอัปเกรดเอท่าของเราให้กลายเป็นเลเวล3นะเพื่อที่จะปราบบอสนะฮะ ก็ ไม่ต้องเล่นเป๊ะๆแบบนี้ก็ได้นะ ก็มันก็ แต่ว่าถ้าเกิดอัพมันก็จะชัวร์กว่านะ หรือว่าคุณจะไปทำฟาร์มก่อนก็ได้นะฮะ เพราะว่า ระยะยิงไมล่าไกลอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่านี่ ถ้าเกิดเราอัพมันเนี่ยแล้วบอสมันก็จะตายแน่นอนนะฮะ ตายแบบตายแน่นอนไม่สามารถทนทานได้ แล้วก็มาอัปเกรดต่อเลยฮะ มาวางฟาร์มเวล1ต่อนะฮะ โอ้ยวางไม่โดน ไม่ต้องวางเป๊ะแบบผมก็ได้นะ ก็คือวางกระจายกระจายก็ได้นะ เพราะว่า พื้นที่เรากว้างอยู่แล้วนะฮะ แต่ผมวางให้มันอย่างนี้ให้มันสวยๆก่อนฮะ โอเคนะ หลังจากที่เราได้มา4ฟาร์มนี้เวล1แล้วนะฮะ แล้วก็ไปวางไอแคทตรงนี้เลยก็ได้นะ วางให้มันตรงกลางสุดๆนะฮะ แค่นี้แหละ แล้วก็ เขาเรียกว่าอัพฟาร์มให้เป็นเลเวล3ให้หมดนะฮะ อัพไปเลเวล พูดผิด คืออัพไปเลเวล2ก่อนนะ ให้ครบ8ฟาร์ม แล้วก็ไปโปะเลเวล3อีกทีนึงฮะ ก็คือต่อเลเวล3อีกนะฮะ ก็ต้องใช้ฟาร์มค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เพราะว่าเพื่อความชัวร์นะ เพราะว่าบอสมันเดินเร็วนะฮะ ซึ่ง skin คริสต์มาสฟาร์มมันโคตรหนวกหูเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็อัพมาเรื่อยๆ ซึ่งเราจะมีเวลาทำแบบนี้จนถึง wave 40 นะฮะ แล้วก็ ประมาณ wave 35 นะ พอ wave 35 เราก็ต้องมาวางตัวเพิ่มแล้วนะ เพราะว่า บอสมันจะออกมานะฮะ บอส mini boss เพราะว่า mini boss ในโหมด hard ก็อันตรายนะฮะ โอเคนะ ก็หลังจากที่เราอัพเวล2มา4ฟาร์มแล้วนะ ก็ เวล5เวล4ต่อไปเลยนะฮะ เวล3เวล3งงกับเลขเวลมันฮะ โอเคนะ อัพเวล3ต่อนะฮะ ก็คือใช้ราคา 4,000 นะฮะ ก็ ไมล่าก็จะช่วยลดราคาให้เราได้พอสมควรนะฮะ โอเคนะ ซึ่งเมื่อกี้จะสังเกตไว้ได้ว่ามีตัวม่วงๆออกมานะฮะ ก็ให้ทุกคนมาเตรียมอัพเอท่าไปเลเวล4กันเลยนะ เพื่อที่จะป้องกันนะ เพราะว่าตัวม่วงๆมันเลือดเป็นร้อยเลยนะฮะ ก็เอท่าเรายิงไม่ตายนะฮะ ก็ ต้องใช้ตัวเพิ่มนะฮะ ไม่ได้หมายถึงใช้ตัวเพิ่ม ก็ต้องอัปเกรดไปเลเวล4แบบนี้นะฮะ ก็จะสามารถป้องกันได้อยู่หมัดนะฮะ สำหรับพวกตัวพวกนั้นนะฮะ แล้วก็มาทำฟาร์มต่ออีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ ชิวๆนะ โอเคนะและหลังจากที่เราเขาเรียกว่า อัพฟาร์มมาเป็นเลเวล4แบบนี้แล้วนะฮะก็ เขาเรียกว่าไปวางฟาร์มต่ออีกรอบได้เลยนะฮะเพราะว่าถ้าเรา มีเขาเรียกว่า damage พอแล้วนะก็วางฟาร์มเพิ่มมาอีกนะฮะแล้วก็อัพไปเลเวล3เหมือนกันนะฮะ ซึ่งเราจะใช้ฟาร์มประมาณ3แถวนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมวางเน้นสวยนะย้ำอีกรอบก็คือถ้าเกิดคุณเล่นเองก็ไม่ต้องวางแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันเปลืองเวลานะฮะ ซึ่ง1แถวก็จะผมแนะนำให้มีประมาณ7นะฮะก็คือ1แถวมี7ฟาร์มแล้วก็เราจะใช้3แถวนะฮะ ซึ่งไม่ต้องวางเป๊ะขนาดนี้ก็ได้นะเพราะว่า ไม่ต้องถึง3แถวก็ได้นะแต่ว่า3แถวเพื่อความชัวร์ก็ดีนะแต่ว่าถ้าเกิดใครแหลกเกินไปก็ไม่ต้องทำก็ได้นะสำหรับ3แถว โอเคนะซึ่งตอนนี้ก็2แถวเรียบร้อยนะแถวหน้าแถวหลังนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำแถวที่3กันนะฮะซึ่ง เราก็จะมารอดูบอสก่อนนะฮะ เรียบร้อยแล้วก็มาต่อแถว3นี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้บอสก็ ตายง่ายมากเลยนะก็โดนทั้ง sniper ทั้งนู้นทั้งนี้ยิงนะฮะก็เรียบร้อย แต่โอเคนะก็มาต่อที่ฟาร์มของเราได้เลย โอเคนะก็เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับฟาร์มของเรานะก็มีประมาณนี้นะฮะ แถวละ7อันนะฮะแล้วก็3แถวนะซึ่งถ้าเกิดใครกลัวแหลกก็ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะก็ ทำแค่9ฟาร์มก็ได้นะแต่ว่าอันนี้เพื่อชัวร์จะจัดเลยนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมา อัพเอท่าของเรานะฮะให้กลายเป็นเลเวลตันนะฮะก็ อัปเกรดไปเลยนะแล้วก็รออีก 75,000 เพื่อที่จะอัพเป็นเลเวลตันนะซึ่งตอนนี้ก็ได้ปืน auto มาแล้วนะฮะก็ยิงเขาเรียกว่ารวมมากๆกดหน้าบ้านเลยนะก็ เขาเรียกว่า damage โดน nerf มานะสำหรับเอท่าของเรานะเป็นกลายเป็นอดีตลูก GM ไปแล้วนะเพราะว่า เขาเรียกว่าโดน nerf แบบโอ้โห โดน nerf แบบน่าปวดใจพอสมควรเลยนะก็ damage จากแต่ก่อนประมาณ400นะเวลเนี่ยก็เหลือ275แล้วนะก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไม GM ไม่ทำให้มันกลางแต่แรกนะทำไมมันต้องมาทำให้มันโหดแล้วก็มา nerf ทีหลังนะก็ไม่แน่ใจของเขา อะไรของเขาก็ไม่รู้นะ ซึ่งเราก็รอดูไปชิวๆได้เลยนะ ส่วนไอแคทของเราก็ไม่ต้องทำหาอะไรแล้วนะ เพราะว่าโดนยิงอัดบ้านเลยนะ monster เรียบร้อย ขาดอีก 1,000 ฮะ ก็ไปงี้เรื่อยๆเลยนะ ก็ อัพตัวนี้เป็นเวลตัน แล้วก็จะไปวางตัวต่อข้างหลังมาอีกทีนึงนะ แล้วก็ฟาร์มของเราสวยงามมากเลยนะ skin คริสต์มาสค่อนข้างจะสวยนะสำหรับฟาร์มอย่างนี้นะฮะ โอเคนะก็ เงินพอนะฮะ ก็อัพไปเลย เรียบร้อยนะฮะ ก็ตอนนี้ damage จากเมื่อก่อนประมาณ1,000นะ เหลือ 650 นะฮะ แล้วก็ยิงช้าลงด้วยนะ ก็ sad พอสมน่าเป็นเรื่องน่า sad พอสมควรเลยนะ โอเคนะก็ หลังจากนั้นให้วางต่อแถวมาเลยนะ ก็วางให้มันตรงๆกันนะฮะ แล้วก็วางให้ชิดกันมากที่สุดนะฮะ แล้วก็ อัปเกรดนะฮะ อัปเกรดจนเวล 4ก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดทีหลังนะ ให้ไมล่าลดราคานิดนึงนะฮะ แล้วก็ พยายามวางให้มันชิดๆกันนะฮะ ก็ถ้าเกิดจะดูว่ามันชิดกันไหมดูง่ายๆนะ ก็คือมาวางมุมนี้นะให้มันตรงกัน ให้ปืนที่หันมันตรงกันนะฮะ แล้วก็ วางนี้ไปนะฮะ ซึ่งวิธีการวางนะนั่นก็คือการที่ ถ้าเกิดเรากดจอหนึ่งทีก็คือจะเป็นการ เขาเรียกว่าย้ายตัวไปเลือกที่วางนั้นนะฮะ ถ้าเกิดกดย้ำสองครั้งก็จะเป็นการวางเลยนะฮะ ก็ให้กดหนึ่งทีเช็คก่อนนะฮะ แล้วก็สองทีที่เดิมเพื่อที่จะวางนะฮะ ก็จะได้การวางที่แม่นนะฮะ โอเคนะก็ แล้วก็ beacon มาต่อข้างหลังนี้เลยนะฮะ แล้วก็อัปเกรดจนถึงเลเวล 3ก็ได้นะครับกำลังพอดี แล้วก็อัปเกรดเขาเรียกว่าตัวหน้าให้หมดเลยนะฮะ อัปเกรดให้หมด แล้วก็เขาเรียกว่าตอนนี้ทุกตัวได้ beacon นะฮะ ก็เรียบร้อย แล้วก็มาต่อแถวหลังอีก3ตัวนะฮะ ก็มาดูอย่างนี้นะฮะ ก็เข้าโหมด FPS ก่อนนะฮะ แล้วก็วางอย่างนี้ ซึ่งเขาเรียกว่าแบบนี้ถ้าเกิดมันวางข้างหน้ามันจะบักๆนะฮะ ก็ให้วางข้างหลังจะเห็นระยะ แบบชัดเจนนะฮะ ถ้าเกิดเรา วางจากข้างหน้าหรือวางจากข้างๆมันจะบักๆหน่อยนะฮะ ก็ไปเลยนะ beacon จะสามารถแพร่รัศมีให้ได้3ตัวพอดีนะ ก็ ไม่ต้องเป๊ะขนาดนี้ก็ได้นะ เพราะว่ายังไงตอนท้ายเกมเราต้องกด skill beacon อยู่แล้วนะฮะ ก็ ยังไงมันก็โดนทุกตัวใน map นะฮะ ก็ไม่ต้องชิดกันขนาดนี้ก็ได้นะ แต่ว่าชิดกันหน่อยก็ดีนะ เพื่อที่จะได้ระยะที่ดีนะฮะ ก็คือเพื่อระยะอย่างเดียวนะสำหรับการวางมาใกล้ๆ beacon ฮะ แล้วก็อัตรายิงเพิ่ม 10% นะ ก็ไม่ได้แคร์อะไรมากนะ ก็ 10% เองฮะ ก็คือเยอะแหละสำหรับ sniper แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ คือมันยิงรัวอยู่แล้ว ก็จะมีสภาพเป็นอย่างนี้นะสำหรับเขาเรียกว่าแนวป้องกันของเราในตอนนี้นะ ก็ ให้ไปทำนี้ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็อัปเกรดมา แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็แล้วก็เอามาที่ข้างขวาของ beacon ข้างซ้ายกับซ้ายกับขวานะฮะแล้วก็ อันนี้ข้างหน้านะ ก็ให้มาวางซ้าย แล้วก็ ขวาแบบนี้ฮะ แล้วก็ ต่อ3ตัวอย่างนี้ แล้วก็3ตัวอีกนะฮะ มันบักบักถ้าเกิดมันวางอย่างข้างๆมันจะไม่เห็น area ของการ วางซ้อนกันไม่ได้นะ ก็ มันก็จะบักบักหน่อยแล้วก็ อีกตัวหนึ่งแล้วก็ต่อมาอีกตัวนึง ตัวอะไรมาวะโอเค แล้วก็ข้างหน้าอีกหนึ่งฮะ ก็ไม่ต้องเป๊ะอย่างนี้ก็ได้นะย้ำอีกรอบก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเป๊ะขนาดนี้นะ เพราะว่าอันนี้คือวางเน้นสวยนะ ก็คือถ้าเกิดมันท้ายเกมยังไงยังไงยังไงเราก็ต้องใช้ beacon เวลตันอยู่แล้วนะ ก็มันก็จะโดนทุกตัวใน map อยู่ดีนะฮะก็คุณไม่จำเป็นต้องวางเป๊ะขนาดนี้ก็ได้นะ ผมวางเพื่อความสวยนะฮะก็มันก็จะเป็นสภาพนี้นะ แล้วก็อัปเกรดทุกตัวให้เวล5ให้หมดเลยนะฮะก็เวล5ให้ตันให้หมดฮะก็ อัพไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ด้วยพลังแห่งการฟาร์มระดับมหากาพย์นะฮะก็ไม่สามารถมีตัวอะไรผ่านมาได้อีกแล้วตอนนี้ โดนลุมยิงนะ ลุมสกรรม ซึ่งไมล่าของเราไม่มีประโยชน์แล้วนะตอนนี้ แต่ว่าคุณเธอยังช่วยลดราคาให้เราได้อยู่นะ ก็ปล่อยไปนะฮะ คือไมล่ากลายเป็นพระรองไปแล้วนะจากหลังจากพระเอกตอนต้นเกมนะก็กลายเป็นพระรองอย่างทันท่วงทีนะแล้วก็เอทากลายเป็นพระเอกไปแล้วนะ ขนาดโดน nerf นะมันยังขนาดเนี้ยผมคิดไม่ออกเลยนะว่าถ้าเกิดมันไม่โดน nerf เนี่ย มันจะขนาดไหนนะก็คือขนาดโดน nerf แค่นี้ยังสามารถจัดการได้ง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดไม่โดน nerf น่าจะน่ากลัวมากเลย แต่ว่าการ nerf ของแอดมินก็ทำให้คนเล่นหงุดหงิดพอสมควรนะ เพราะว่า เขาเรียกว่ามัน nerf แบบ คือแบบเขาเรียกว่าตอนแรกมันก็โหดๆแล้วคนก็ใช้เยอะๆแล้วจู่ๆก็มัน nerf ไปคือทำให้มันมีคำถามว่าทำไมมันไม่ทำให้มันต่างแต่แรกวะถ้าเกิดเขาจะมา nerf หักคนเล่นหักหลังคนเล่นกลางคันกันขนาดนี้ โอเคนะก็ไปงี้เรื่อยๆนะฮะ ให้อัพจนให้เต็มไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาตอนที่ทุกตัวในเป็น sniper ทุกตัวแล้วตรงนี้อัพเต็มเรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งฮะ โอเคนะตอนนี้ก็อัพsniper เวลตันหมดแล้วนะฮะ ก็คือเวล5ทั้งหมดแล้วนะฮะ ก็ หลังจากนี้นะให้คุณ เก็บเงินฮะอัพ beacon ให้เป็นเลเวลตันด้วยเหมือนกันนะเวลตันคือหมายถึงให้เป็นจ่ายเงิน 55,000นะเพื่อที่จะให้มันตันแบบตันสุดๆนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ตันเนี่ยคือตอนแรกเนี่ย ถ้าเกิดมันยังเป็นเลเวล5อยู่เนี่ย skill มันจะ buff แค่ อัตราการยิง 100% แล้วก็แป๊บเดียวนะฮะแล้วก็ cooldown นานแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเวลตันมันก็จะ cooldown น้อยลงนะฮะแล้วก็น้อยลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่า มันจะได้ skill ที่นานขึ้นนะแล้วก็เพิ่มระยะด้วยนะฮะก็ แรงมากๆนะก็คือทำให้การโจมตีเร็วมากๆนะก็ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์เลยนะฮะก็กดอัพไปเลยนะฮะ เรียบร้อยนะตอนนี้คุณชนะเรียบร้อยนะตอนนี้ก็ ชิวๆได้เลยนะครับก็ มาอัพไอแคทให้เป็นพิธีก็ได้นะไม่ได้ช่วยอะไรแล้วนะฮะก็อัพไปเฉยๆนะฮะก็ ท่านี้นะคุณชนะแล้วแล้วก็ถ้าเกิดคุณ lag ก็ขายฟาร์มทิ้งได้เลยนะ ก็แล้วก็ไมล่าของเราก็ว่าอยู่อย่างนี้นะก็ ตอนนี้คุณขายฟาร์มทิ้งไปได้เลยนะมันไม่จำเป็นแล้วนะก็ คุณชนะแล้วนะเอาจริงๆคุณไม่กด beacon คุณก็ชนะใช่ไหม แต่ว่าเราอินดี้นะฮะโอเคนะก็กด <coughs> อัพไมล่าไปเลยนะฮะแล้วก็ ขายทิ้งให้หมดนะฮะไม่ได้ขายเพราะอะไรนะฮะกัน lag เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วนะไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้วเพราะว่ามันเต็มนะตอนนี้คือมันวางตัวอะไรมันก็เต็มหมดแล้วฮะ ก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะสำหรับการผ่านของเรานะก็ เขาเรียกว่าเราจะมาถ่ายรูปปกคลิปกันนะฮะ เดี๋ยว เราปิดเอฟเฟกต์นะให้คนไม่รู้ว่าเราใช้ตัวอะไรนะเราต้องปิดเอฟเฟกต์ <laughs> แล้วก็ขายตัว iCat ทิ้งนะโอเคนะก็ประมาณนี้ ถ่ายปกคลิป ถ่ายปก นี่เนี่ยโอเคนะตอนนี้บอสมาแล้วเรากด beacon ไปได้เลยนะก็ช่างมันนะฮะโอเคนะก็โอเคนะก็สำหรับวันนี้นะก็เรียบร้อยนะฮะก็บอสแตกนะโอเคนะก็เรียบร้อยโอเคนะก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการผ่านเรานะครับแล้วก็ไปสู่หน้าล็อบบี้กันเลยนะก็ชนะแบบงงๆนะถ่ายปกก่อนถ่ายปกจนบอสบอกไม่เคยคิดจะสนใจกูบ้างเหรอโอเคนะก็บอสตายไปอย่างรวดเร็วนะครับโอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับวิธีการผ่านเขาเรียกว่าด่านลับของเรานะฮะก็เป็นประมาณนี้นะก็ค่อนข้างที่จะ บอสบอกบอสคงคิดนะว่าทำไมไม่สนใจกูบ้างนะนั่งถ่ายปกตอนบอสมานะโอเคนะช่างมันนะก็ เป็นเซตที่เล่นไม่ได้ง่ายมากนะแต่ก็ไม่ได้ยากเหมือนกันนะก็คือไม่ได้ง่ายแบบเขาเรียกว่า easy แบบว่าไม่โดน damage ที่ฐานเลยนะมันต้องแลกเลือดกันหน่อยนะฮะแต่ถ้าเกิดใคร ก็เรียกว่าเวล6นะฮะก็เวล60ขึ้นไป50หรือ60นี่แหละที่มันปลดล็อกช่องที่6นะคุณเอาตัวระเบิดไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อว่า คุณเอาระเบิดไปเปิดเกมแทนเอต้านะฮะแล้วก็ขายทิ้งนะเพราะว่าตัวระเบิดจะจัดการได้ดีกว่านะ damage มันสูงกว่าแล้วก็ยิงเร็วกว่านะฮะก็ดีกว่านะฮะก็ในต้นเกมนะ ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับการผ่านของเรานะโอเคนะก็สำหรับวันนี้นะก็มีประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมจะไปอัดคลิปต่อแล้วนะโอเคนะก็ สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะก็ลืมกดไลค์นะ Subscribe นะแล้วคอมเมนต์ร่วมใจในการนำคลิปต่อๆไปนะครับ